The Book of Boba Fett นั้นเข้าฉายทาง Disney Plus แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนตัวละครคนนี้ก็อย่าลืมแวะไปดูกันด้วยนะ โดยตัวซีรีส์จะเล่าต่อจาก The Mandalorian ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังดูไม่ครบก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนที่พูดถึงซีรีส์ทั้ง 2 เรื่องด้วยนั่นเอง เอาละครับ และก่อนจะเริ่มวิดีโอของ The Moof สนับสนุนโดย Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ดและก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้านหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice.co.th ก็ได้เช่นกันโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมคุณผู้ชมสามารถใช้ Code TMF22 เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ The Book of Boba Fett นั้นเล่าต่อเนื่องจากตอนจบของ The Mandalorian ซีซั่นที่ 2 เมื่อ Boba Fett กับ Fennec Shand เดินทางกลับไปยังทาทูอินกำจัด Bib Fortuna แล้วก็ขึ้นครองบัลลังก์ของจับบ้าเดอะฮัตตัวเนื้อเรื่องในตอนแรกจึงเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการรอดชีวิตกลับมาของโบบาเฟตนะครับ แล้วก็การพยายามปกครองทาทูอินในแนวทางของตนเอง episode แรกของซีรีส์นั้นใช้ชื่อว่า Stranger in a Strange Land คนแปลกหน้ามาแปลกถิ่น ที่สะท้อนชะตากรรมของโบบาเฟตที่ตกไปเป็นเชลยดูบ้าง ทั้งนี้ Stranger in a Strange Land นั้นสามารถอ้างอิงไปได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่นชะตากรรมของโมเสสที่ได้เติบโตในราชวงศ์อียิปต์ทว่าเมื่อฟาโรห์รู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเขา โมเสสก็ถูกเนรเทศให้กลับไปยังชนชาติของตัวเองในที่สุดครับหรือว่าจะเป็นหนังสือในชื่อเดียวกันที่แต่งขึ้นโดยโรเบิร์ตไฮเลน เรื่องราวในนิยายนั้นเล่าเกี่ยวกับมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกชุบเลี้ยงโดยชาวดาวอังคาร วันหนึ่งเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะครับเขาก็ต้องกลับไปยังโลกมนุษย์เพื่อใช้ชีวิตเฉกเช่นมนุษย์โลก นอกจากนั้นบริบทที่รายล้อมทาทูอินเอาไว้ก็ชวนให้เชื่อว่าทาทูอินได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ด้วยนะครับ เช่นการที่จับบ้าเดินทางไปในเมืองโดยมีลูกน้องแบกขึ้นแคร่ หรือว่าจะเป็นฉากการสวมชุดเกราะของตัวเอกที่คล้ายกับการแต่งตัวของฟาโรห์อีกด้วยยังไงก็ตามโบบาเฟตกลับไม่ได้เลือกใช้วิถีปฏิบัติแบบเดิมครับ เขาเลือกที่จะเดินไปบนถนนด้วยตัวเอง ผนวกกับการใช้แนวทางการปกครองที่เคารพกันและกัน มากกว่าที่จะใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ ภาพย้อนอดีตนั้นเกิดขึ้นในตอนที่เขาหลับในเครื่อง Bacta Tank โดยของเหลวที่อยู่ภายในนั้นมีคุณสมบัติในการรักษาบาดแผลและก็อาการบาดเจ็บได้ครับ ซึ่งเครื่องมือนี้เคยปรากฏมาแล้วใน Star Wars เรื่องอื่นๆ เช่น Empire Strikes Back ที่ลุคคือคนที่ได้รับการรักษา และ Darth Vader จาก Rogue One ก็ได้ Bacta Tank เป็นตัวช่วยด้วยเช่นกัน ความฝันเห็นภาพอดีตของโบบานั้นทำให้เราได้เห็นว่าเขารอดมาได้ยังไง เมื่อถูกอสุรกายซาแลกกลืนเข้าไปในท้องจากเหตุการณ์ใน Return of the Jedi เขาใช้เชื้อเพลิงจาก jetpack เผาอสุรกายจากด้านในครับ ในขณะเดียวกันก็ใช้ออกซิเจนจากร่าง Stormtrooper เพื่อต่อชีวิตจนกลับขึ้นมาได้สำเร็จ ประเด็นข้อสังเกตก็คือปกติแล้วในทาทูอินจะไม่มี Stormtrooper นะครับ แต่ว่าจะเป็นยูนิฟอร์มของ Sand Trooper ที่ปรับชุดเกราะให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศและก็ภูมิอากาศแบบทะเลทราย เราจึงเชื่อว่า Stormtrooper คนนี้อาจจะเคยมาทาทูอินตั้งแต่ช่วงแรกๆที่จักรวรรดิแผ่อำนาจเข้ามา ทว่าการเจรจากับจับบ้าในตอนนั้นคงออกมาไม่ดีครับ สุดท้ายเขาก็เลยถูกโยนให้เป็นอาหารของซาแลกไปในที่สุด ทั้งนี้การที่ร่างกายยังคงสภาพคล้ายๆเดิมเอาไว้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการย่อยสลายของซาแลกนั้นกินเวลานาน ซึ่งจับบ้าก็เคยเปรยๆเรื่องนี้เอาไว้ตามนี้เลยครับ
His belly you will find a new definition of pain and suffering as you are slowly digested over 1,000 years.
ข้อสังเกตที่ 2 ในซีนนี้ก็คือการใช้ไฟเผาก็ส่งผลทำให้ผิวหนังของโบบาเฟตมีรอยไหม้ปะปนอยู่ด้วยนั่นเอง นักแสดงที่รับบทโบบาเฟตก็คือเทโมรามอริสัน ซึ่งเขาเคยรับบทเป็นตัวละครสำคัญใน Star Wars มาแล้วนะครับ เช่นจังโก้เฟตผู้เป็นพ่อของโบบาเฟตครับ เคยให้เสียงพากย์เป็นเหล่า Clone Trooper จาก Star Wars Episode ที่ 2 Attack of the Clones แล้วก็ให้เสียงพากย์ Commander Cody จาก Star Wars Episode ที่ 3 Revenge of the Sith ในฝั่งของเกมเทโมรามอริสันก็เป็นผู้ให้เสียงพากย์โบบาเฟตที่ปรากฏตัวในเกม Star Wars Battlefront ทั้ง 2 ภาคอีกด้วย ภาพย้อนอดีตยังแสดงให้เห็นซีนที่โบบาในวัยเด็กหยิบหมวกของพ่อที่เสียชีวิตขึ้นมา ซึ่งซีนนี้เป็นฉากการต่อสู้ที่มีเจไดเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ และมันก็เกิดขึ้นบนดาวทะเลทรายที่มีชื่อว่า Geonosis ภาพของดาวที่ปกคลุมไปด้วยน้ำทะเลอย่างคามิโนก็หวนกลับมาเช่นกัน ซึ่งดาวดวงนี้ก็เป็น location ที่มีการพัฒนาและก็สร้างกองทัพโคลนให้กับฝ่ายสหพันธรัฐจักรวาลนั่นเอง เซลบาชคือยานพาหนะของจับบ้าที่ถูกทำลายลงในฉากเริ่มต้นภาคที่ 6 ซึ่งเราจะได้เห็นซากของมันอยู่ใกล้ๆตำแหน่งที่โบบาผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ถัดมาอีกไม่ไกลเป็นหนวดของซาแลกที่น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ลุกใช้ปืนลำแสงยิงจนขาดในฉากนี้ โบบาเฟตยังถูกจับตัวไปโดยพวกทัสเคนเรเดอร์ ทั้งนี้หมู่บ้านของพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควรครับ เพราะมันได้กลายเป็นลักษณะเต็นท์แบบนี้ไปแล้ว ซึ่งคาดเดากันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอนาคินได้สังหารพวกทัสเคนเพื่อแก้แค้นให้กับแม่ แล้วก็ทำลายหมู่บ้านเดิมของพวกเขาไปแล้วก็เป็นไปได้ครับ ทัสเคนยังเปลี่ยนไปนิดหน่อยตรงที่ปกติแล้วเราจะเห็นพวกเขาสวมชุดเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่ามาในคราวนี้พวกเขามีหัวหน้ากลุ่มและก็การแต่งตัวที่มีความแตกต่างกันอีกด้วย SDS Droid คือหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่คอยแนะนำแขกที่มาส่งบรรณาการให้กับโบบาเฟตนะครับ ข้อสังเกตก็คือเมื่อถึงคิวของชาวกอมอเรียน 2 คนที่ทำหน้าที่เป็นองครักษ์ให้กับจับบ้ามาก่อน ดรอยตัวนี้ก็แนะนำให้โบบาทรมานทั้งคู่เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาด คำแนะนำดังกล่าวจึงเป็น Easter egg ที่ย้อนกลับไปยังตัวตนของ SDS Droid ที่ชอบทรมานคนอื่นอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะฉากที่มันกำลังทรมานก้องดรอยจาก Return of the Jedi ด็อกสตราซี่แห่งดาวทรานโดชาเอาเครื่องบรรณาการเป็นขนของชาววุกกี้ ซึ่งก็คือเผ่าพันธุ์เดียวกับชิวบักก้ามาให้กับโบบาเฟตนอกจากนั้นเขายังใช้สรรพนามเรียกโบบาเฟตว่าไดเมียว ซึ่งก็เป็นการสะท้อนแรงบันดาลใจในการสร้าง Star Wars จากวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง โบบาเฟตกับพวกนั้นเดินทางไปยังพื้นที่มอสเอสพา ซึ่งย่านชุมชนแห่งนี้ก็คือบ้านเกิดของอนาคินสกายวอล์กเกอร์ครับ Boston Dynamics Robot สุนัข AI ที่สร้างขึ้นและสามารถใช้งานได้จริงจากบริษัท Boston Dynamics ก็ปรากฏตัวในเรื่องด้วย โดยทางทีมสร้างได้ติดชิ้นส่วนด้านบนทับลงไปทว่าสีเหลืองตัดกับสีดำที่อยู่ด้านล่าง ก็ยังคงสีเดิมของตัว product อันนี้เอาไว้ครับ แม็กซ์เรโบพี่ช้างนักดนตรีก็หาสมาชิกวงดนตรีใหม่มาได้แล้ว หลังจากหมดยุคสมัยของจับบ้าเดอะฮัตซีนที่โบบาเฟตถูกลอบโจมตีเราจะได้เห็นอาวุธที่คล้ายๆกับกระบองไฟฟ้าจาก Star Wars ภาคที่ 2 ส่วนโล่ม่านพลังสีแดงก็น่าจะเป็นการต่อยอดเทคโนโลยีมาจาก shield ที่กั้น 2 ตัวเอกจากดาร์ธมอลใน Star Wars ภาคแรก คำด่าของชาวโรเดียนที่ใช้ด่าโบบาเฟตมีคำว่าสลีโมที่หมายถึงพวกกลุ่มโจรข้างถนน โจรชั้นต่ำ ซึ่งสลีโมเป็นคำที่อนาคินในวัยเด็กเคยพูดเอาไว้
Scroony Dopot, Sleemo.
ทัสเคนเด็กน้อย โรเดียนคนนี้ และก็โบบาเฟตถูกโจมตีโดยอสูรกายสี่แขน เขาใช้โซ่เป็นเครื่องมือจัดการ monster ตัวนี้ลงในที่สุดนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีเดียวกับที่องค์หญิงเลอาใช้จัดการจับบ้าเดอะฮัต และฉากสุดท้ายของเรื่องที่โบบาได้รับการยอมรับจากหัวหน้ากลุ่มทัสเคน อันที่จริงแล้วซีนนี้ตัวเด็กน้อยน่าจะเป็นคนปรับเนื้อเรื่องนิดหน่อยว่าเขาเป็นคนสังหาร monster ตัวนั้น แต่ว่าผู้นำกลุ่มก็รู้ดีนะครับว่าเด็กคนนี้ทำไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าเป็นโบบาเฟตที่ช่วยเอาไว้ท้ายสุดโบบาจึงเปลี่ยนสถานะจากเชลยมาเป็นแขกของกลุ่มกลุ่มนี้ในที่สุด และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้แล้วนะครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ